มีเรื่องหนึ่งเล่าว่าเมื่อราหุลมีอายุครบ ยี่สิบ ปี ก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ มีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์และพระโมคคัลลานะเป็นพระกรรมวาจาครับ มีครั้งหนึ่งเล่าว่า พระราหุลได้ไปยังวัดเชตวัน ท่านยังบวชได้ไม่ถึงพรรษาเลยด้วยซ้ำ มีพระเถระจำนวนมากเข้าสู่วัดเชตวัน ไปถึงที่อยู่ของพระราหุล พวกเขาก็ไล่ให้ท่านลุกขึ้น พระราหุลเนี่ยก็ไม่รู้จะไปไหนครับ จึงได้ไปนอนหน้ามุขอันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า ในคืนนั้นเนี่ยพญาวัสวัตติมารเจ้าเก่านะฮะ เล่นงานพระพุทธเจ้าที่เป็นพ่อไม่ได้ งั้นเล่นลูกมันซะเลยก็แล้วกัน จะได้เสมือนแทงใจของพระโคดมด้วยการบีบคั้นซะ พูดจบพญามารก็ได้แปลงร่างเป็นพญาช้าง เอางวงมารัดศีรษะของพระราหุล แล้วก็ร้องคำรามเสียงดังมาก พระศาสดาได้ยินก็รู้ว่านั่นคือพญามารขาประจำ จึงได้ตรัสไปว่ามารผู้มีบาปเอ๋ย ถึงจะมาเป็นแสนเป็นล้าน ก็ไม่มีทางทำให้บุตรของเราหวาดกลัวได้หรอกนะ เพราะว่าบุตรของเราเนี่ยไม่สะดุ้งไม่มีตัณหา มีความเพียรและมีปัญญามากไปแล้ว บอกเป็นนัยยะว่าพระราหุลบรรลุอรหันต์ไปแล้วครับ เมื่อมารโดนจับได้ก็คิดว่าพระโคดมรู้ทันเราซะแล้ว แล้วก็ teleport หายไปในที่นั้นครับ คือพญามารช่วงหลังเนี่ยยอมง่ายจุงเบยนะฮะ นับตั้งแต่พระราหุลบรรพชาเนี่ย เมื่อท่านตื่นนอนแล้วก็จะกำทรายให้เต็มที่ แล้วตั้งความปรารถนาว่าขอให้ได้คำสอนของพระศาสดา รวมถึงของพระอุปัชฌาย์และของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้เท่ากับทรายในกำมือข้าพเจ้านี้ คำสอนที่สำคัญที่ทำให้ท่านบรรลุอรหันต์มีพระสูตรชื่อว่าจุลราหุโลวาสูตร ตอนที่ท่านเนี่ยบวชได้ประมาณครึ่งพรรษาเท่านั้น ว่าในเรื่องความเป็นอนัตตาของตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราและไม่ใช่ตัวตนของเราครับ เมื่อฟังจบพระราหุลก็บรรลุอรหันต์ก่อนที่จะมาเจอพญามารแปลงร่างเป็นช้างอีกครับ พระราหุลก็ได้เผยแพร่พระธรรม พระพุทธเจ้าจึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเอตทัคคะเลิศกว่าใครทางด้านผู้ใคร่ต่อการศึกษา ในช่วงสุดท้ายของชีวิต ท่านปรินิพพานแบบไหนก็ไม่มีรายละเอียดบอกไว้ครับ ทราบแต่เพียงว่าท่านปรินิพพานก่อนอัครสาวกซ้ายขวา และก่อนพระพุทธเจ้าเท่านั้น ในอรรถกถาทีฆนิกายกล่าวว่า ท่านขึ้นไปปรินิพพานในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ